สิ่งที่จะเริ่มต้นการเรียนรู้ต้องอาศัยเรื่องกฎกติกาการอยู่ร่วมกัน
ถูกต้องแล้วแต่ต้องดึงเยอะๆอ่ะดึงเออก้าวขาท้ายเรือ
ร้อยครั้ง เตรียมตัวลง
ไป ลงเลยว่ายเข้าไปว่ายเข้าไป
ได้ลากเรือจากนู่นมานี่จากนี่กลับไปนู่นต้องช่วยเหลือกันต้องอดทนถูกต้อง เอาข้างหน้านี่แหละ
ล่องลอย ที่ใครช่วยบอกที คืนวันก่อน ตั้งแต่ครั้งที่เราเจอกัน หรือเป็นเพราะเธอ ที่ใครช่วยบอกที
โอ้ยเดี๋ยว
ยังเมื่อ
ขวางก็ลมไว้สมมติลมเกิดแบบนี้ ลมพัดลงมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครูจะทิ้งทุ่นให้สองทุ่น สีส้มขวางก็ลมไว้ อ่าตรงนี้ที่ที่เราอยู่เมื่อวานที่เราเล่นน้ำจะต้องไปถึงตรงนี้ให้ได้ พี่เลี้ยงมีสามคน เคยเล่นเรือมายกมือ กี่คนน้ำเป็นกี่คน หนึ่ง เธอยกมือลมนะ พัดจากฝั่งออกทะเลเข้าใจไหมครับ อ่าเราต้องปล่อยใบ วันนี้ทะเลหน้าหนาวจะไม่มีคลื่นหรอก มันจะเรียบมันมีแค่ลมเราจะวิ่งไปทุ่นนี้ทุ่นอะไรทุ่นอะไร ใจหรือแท็ก อ่าโดยการเรากลับตัวแล้วเราต้องมองข้างหน้าหัวเรือเราตรงทุ่นเรือเราจอดหมายความว่าใบเรือเราสะบัดในใบไม่มีลมมันทำให้เรือจอด หรือมันทำให้เรือวิ่งช้า แต่ถ้าเป็นแบบนี้เยอะๆมันจอดเลยเข้าใจไหมครับ บอกแล้วไงเรียกแถวมันยังไง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง
แถวที่อยู่หน้ายกมือ แถวอยู่หน้ายกมือมีเบอร์ใบเรือเบอร์สี่ ใบเรือเบอร์สิบเก้า คนนี้หายไปไหนคนเบอร์สี่ของฝรั่งเศส
ไม่เล่นให้ดูหรอก
ถอยหลังเดินถอยหลังเราจะไม่เข็นแบบนี้ ถ้าเราเข็นแบบนี้ใบดูใบมันกินลมเห็นไหม ลมมาข้างหลัง มันจะหนัก เราเข็นแบบนี้วิธีการเข็นมีสองคนครูหนึ่งคนเธอหนึ่งคนครูจะจับแบบนี้ ครูอยู่ทางด้านนี้ครูจับแบบนี้แล้วครูจะจับกาบเรือด้วยแล้วก็เข็นดันช่วยกัน ออกแรงเมื่อกี้ยึดพื้นมายังเอามันมีแรงมาอีกหน่อยฟังนะ ฟังให้ดีไปประจำเรือใครเสร็จแล้วลากเรือตามครูมา
เห็นตามไปตามไปตามไป หนูไม่ล็อกอ่ะ
มามามา
ระวัง
ตั้งแต่ฝึกมาเก่งที่สุดในโลกแล้วโรงเรียนเนี่ย ทำให้ได้นะเข้าใจไหม เดี๋ยวชุดหนึ่งลงก่อนไอ้ชุดสองเอา trailer มาเก็บกูจะเอาลงมาทีละลำแล้วไปทุ่นนี้ก่อน ใกล้ๆเนี่ยไปทุ่นนี้ก่อนแล้วก็ไปใจเข้าใจไหมครับแล้วเราก็ถือหางให้ตรงทุ่นแท็กใช่พอเราใจปุ๊บเราตั้งหัวคืนหางตรงไปทุ่นนู้นเลยทุ่นแท็กใจแท็กแบบบนกระดานครูเขียนไว้วิ่งอ้อมสองทุ่นพอ เข้าใจไหมครับ เล่นเรื่อยๆจนฝ่าครูเรือยางจะบอกให้มาเปลี่ยนชุดโอเคนะไปประจำเรือ ดูดู ปล่อย trailer ปล่อยคนที่ไม่เล่นอยู่ไหนเอา trailer ไปเก็บฝั่งนู้นเห็นไปเก็บอ่าดูนะแบบบนซิมนะ
เห็นไปเก็บครับ
เดี๋ยวครูจะใส่หางขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือแบบนี้ ใส่ได้กระบอด ใส่ได้กระบอดขึ้นเรือมา ใส่ได้กระบอดแบบนี้ใส่แบบนี้ใส่
ทุกคนดู
อย่าเพิ่งเอาลงให้มิดปล่อยไปก่อนเดี๋ยววิ่งออกไปกดลงให้มิดดูให้ดีนะนั่งแบบบนซิมเลยถือหางทุ่นอยู่ไหนวิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปก่อนวิ่งให้ตรงทุ่น อย่าดึงใบ ก้มหลบ
หางเสือ
หางเสือตรงตรงหางเสือตรงเอาผลักมาข้างหน้าผลักมาข้างหน้า อ๋อหางตรงหางตรงไป ก้มไปอยู่ข้างเดียวไปตรงข้ามกับใบ ไปตรงข้ามกับใบ ทุ่นอยู่ไหนมองทุ่นก่อน ทุ่นอยู่ไหนมองทุ่น
ครูชาลียังไม่ได้ support เราเลยแล้วเราไปไงเนี่ย
เรือตรงทุ่นกับหางเสือตรง ดูหัวเรือดิหัวเรือตรงทุ่นเปล่า
พอเราดันมันจะเข้า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ไหวคืออะไรครับ
ไม่ล่วงไม่ล่วงครูดูอยู่
เออแค่นั้นแหละไม่ล่วงแล้วไปดูหางเสือด้วย
ดึง
ดูหางเมน
เห็นไหมได้แล้วโซล่าซ้ายหน่อยนึง
ดึงหางเสือ ดึงหางเสือ
ใจ
อ๋อหางเสือต้ม
เออ
หัวเรือตรงทุ่นยัง
นะนะ
มือจับในกระบอก
ข้างๆก็ได้
ก็ได้
จับไม่ได้จับในกระบอกให้ได้ เอื้อมขึ้นมาจับขอบ
เอาเท้าค้ำได้ไหม
จับขอบจับข้างเออ
เออ
ไป
อ่า
ไปยืนที่กาบเรือครับเออเอ็นเอฟ ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าเพิ่งปล่อยนะให้เรือตั้งก่อนนะอีกนิดเดียวให้เรือเอ้าจับขอบเรือ เรือ เอ๊บขึ้นไปเร็วเร็วบอกค่อยเอาตักน้ำออก
นานาออกมาไกลมาก
ตามมาครับตามมาครับเด็ก
เฮ้ยทำไมยกเรือขึ้นมานะนั่นดิ
ไปอ้อมพูดตรงนู้นก่อนนะครับ
เธอจะวิ่งตรงมาที่แรมไม่ได้นะเธอจะเอาหัวเรือตั้งมาไม่ได้เธอต้องวิ่งแบบนี้ วิ่งแท็กแท็กไต่บันไดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยอย่างเพื่อนอยู่ตรงนั้นเธอต้องวิ่งไปหาทุ่นสีส้มก่อนแล้วเธอก็ต้องวิ่งมาหาทุ่นสีส้ม
อีกรอบนึงบ๊ายบายนานาออกมาไกลมาก
เดี๋ยวอย่าหมุนดิอย่าหมุนดิ พอเรือไปข้างหน้าหนูก็เอาหางเสือให้ตรงอะลูก เอาไหม เอามานั่งฝั่งตรงข้ามกับใบ อ่าจับเชือกเองยิ้ม จับ
เออ
ระวัง
ระวังบูม ข้ามไม่ฟัง
เออค้างไว้ดึงเชือกค้างไว้ มันมีปัญหาในการดึงเชือกค้าง
ไปแล้ว
เออดึงเชือกค้างไว้
ได้แล้วลูกได้แล้วดีเลย
เล็งท่อเล็งท่อ ท่อท่อท่อ
น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ
มันแค่เดินหน้าถอยหลัง
และแล้ว
แต่ถ้ามันอย่างนั้นทุกคนก็ขับเรือไปทั้งประเทศแล้วสิ
แต่เราแค่ไม่มีเรือให้ขับ
เต้น เอาเอาคุ้มเต้นเบาๆไปนู่นเขาบอกไปข้างๆครูเต้นเขายังทำได้เลยลูก
ได้เล่นเรือใบกูได้ขับเรือยาง เอออยู่ในทะเลบอกว่าหมดแรงไม่ไหวแล้ว เล่นน้ำ
อย่างนั้นแหละ
เออมา แถวนี้มา
เร็วเร็วเร็วลากมาเร็ว
เอออยู่ขวาอย่างนี้ไว้เลยนะเออ พรุ่งนี้ช่วงเช้า เราจะเล่นแบบนี้อีก ถ้าช่วงเช้าดีขึ้นได้เกือบทุกคนหรือได้ทุกคน ช่วงบ่ายเราจะขึ้นสามทุ่น แต่เราต้องดูลมด้วยชุดสองนะโอเคนะ เยอะด้วยนะใช้ได้นะแต่มีข้อเสียอีกแบบอีกอย่างเลยนะวิ่งไม่เคยตรงทุ่นเลยแต่ก็อ้อมได้ก็โอเคแต่วิ่งให้มันตรงเข้าใจไหม
ครับ
คน
มีชุดหนึ่งชุดสองลงเท้าเลย ไม่มีแบบว่าชุดเดียวทั้งวันไม่มี
ก็คือพอหนูเรือล่มหนูก็ รู้สึกว่ามันจะทำยังไงดีทำยังไงดีหนูเลยถีบตัวออกจากใต้เรือก่อนหนูก็โบกมือสูงๆทำให้เรือยางมาช่วยเพราะหนูไม่รู้วิธีกู้เรือหนูไม่เคยมา ครูชาลีเลยบอกให้จับ decker board ตรง อยู่ที่ ใต้ท้องเรือแล้วก็ต้องกล้าเพราะว่า ต้อง กระโดดต้องขึ้นไปเหยียบ decker board แล้วก็ทำให้เรือมันขึ้นมา พอหนู วิดน้ำไปเรื่อยๆทำไมน้ำมันแบบว่าทำไมน้ำมันยังเข้าอยู่เข้าอยู่ทำไมเป็นแบบนั้นสรุปว่าเรือมันแตกเพราะไปชนกับลำอื่นค่ะหนูเลยต้องนั่งเรือยางเข้าฝั่งแล้วก็เกือบกระติกน้ำหายดีที่ครูชาลีเก็บไว้ให้ได้ แล้วก็ได้เรียนรู้การ การแบบว่าการกู้เรือค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกมีความกลัวไหมหรือตกใจไหมคะ
ไม่กลัวหนูว่าเอ๊ะทำไมมันถึงล่มอะไร
สายโหนเรือ เร็ว
เบอร์ยี่สิบสองไปไปนะ
เธอมองเพื่อนทำไมทุนอยู่ไหน
หกหมุนสองรอบแล้ว
เธอไม่ยอมตรง
เสือตรงดิ
เธอไม่ตรงอ่ะ อ่าตอนเนี้ย ลมมาข้างหลังเราอีกแล้วลมมาจากคนนี้อีกแล้ว เป็นไงหัวฉี่ลงน้ำเกาะเรือไว้เรือจะเป็น
เล่นไม่อยู่แล้วเหรอผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งขึ้น
ดีกว่าเล่นเรือใบได้ดีกว่าไม่สติแตกไม่ร้องไห้
อย่าไปเกาะยอไหม
อยากไป อยากไป